มีการตัดสินใจที่เรียกว่าหน่วยงานสบทก.ไปตัดสินใจการให้เข้าออกสินค้าได้จากเดิมเป็นเรื่องของอำนาจของกองทัพบกภายใต้สภาความมั่นคงแห่งชาติ
ค่ะ
ท่านคิดเห็นยังไงครับ
น่าจะ รับนโยบายมาจากรัฐบาล
รัฐบาล
ครับถ้ามองในลักษณะนี้นะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากการมอบอำนาจมาให้กองทัพบกแล้ว
แล้วเหตุผลฟังขึ้นไหมครับว่า บอกว่าเป็นข้อเรียกร้องของประชาชนพื้นที่ชายแดนซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนัก แล้วก็อ้างว่า วางหลักการไว้ว่าการผ่อนปรนทุกกรณีจะต้องเห็นชอบโดยสบทก.คิดยังไงบ้างครับ
ผมก็ถามบอกว่าแล้วสบทก.เนี่ย จะรักษาอธิปไตยของประเทศไทยไหม
มันเป็นคำถามคนละเรื่องกับการเปิดปิดนะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมเพราะมันส่งผลเนี่ย บอกว่าการเปิดปิดเนี่ย มันส่งจะขายอาหารหรือจะขายอะไรเนี่ยคุณจำกัดได้ไหมว่า ไอ้สิ่งที่คุณขายไปเนี่ย จะไม่ไปถึงทหารที่เขาอยู่ชายแดน
เออ
อันนี้เป็นคำถามหลักเลย
ใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นมันจำกัดไม่ได้เมื่อขายเข้าไปปั๊บเขาก็ไปส่ง แล้วถามทหารชายแดนเข้ามาไงนี่เขามาวางระเบิดนั่นไง
เออ
เห็นไหมขาขาดไปแล้วคนหนึ่ง
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเขามีอาหารการกินเข้มแข็งเนี่ย นะเขาก็มายิงกับเราอีก